ต้องซื้อเลยเหรอเฮีย
ก็ซื้อมาพิสูจน์ กันให้เห็นไปเลยนะครับว่า เสาสำเร็จที่มีขายอยู่ตามร้านทั่วไปเนี่ย ไส้ในจะเป็นยังไง เนาะแล้วก็ ถ้าต้องการจะใช้เสาสำเร็จแล้ว ให้ได้ ความแข็งแรงเนี่ย เราควรจะระบุ การสั่งทำยังไง เดี๋ยวติดตามกัน
โอเค ไปเลย จ๋า โอ๊ย อ่ะมาเดี๋ยวเฮียจะชำแหละเสาสำเร็จให้ทุกๆคนดู เนื่องจากว่า ลงคลิปไปแล้วเนาะเสาสำเร็จ ก็ยังมีคำถามหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังมีความน่าใช้อยู่เฮียเพราะว่ามันประหยัดไง
ใช่
เพียงแต่ว่าเฮียบอกอยู่เสมอว่ามันก็มีอะไรที่ต้องดูเหมือนกันและเฮียวันเนี้ยเฮียจะพามาพิสูจน์
โอเคจากที่พูดไปคลิปแรกนะครับคือว่าเสาสำเร็จเนี่ยมีสิ่งโดดเด่นสำคัญเลย3ประการก็คือสะดวกรวดเร็วประหยัด นะครับก็คือดังนั้นเนี่ย พอมันมีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็มีความประหยัดเข้ามาเนี่ยมันก็ยังมีความน่าใช้ในตัวของมันอยู่ดังนั้นในตัวเสาเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือกระบวนการผลิต ที่จะทำให้มันแข็งแรงใช้งานได้ยาวนานหรือไม่เนี่ยอยู่ที่กระบวนการผลิตเพราะว่า สิ่งที่ทำให้เสาแตกมีความแข็งแรงแตกต่างกันเลยก็คือหนึ่งนะครับเบอร์เหล็กที่อยู่ข้างในนะครับถ้าตาม มาตรฐานเนี่ยก็ควรจะเป็นเหล็ก RB9 หรือเหล็ก DB10 หรือเหล็ก DB12 นะครับจะแข็งแรงมากนะครับก็ไล่ไปตามราคาตามงบประมาณนะครับแต่ บางร้านเนี่ย ต้องการที่จะขายของให้ถูกลงเนี่ยก็อาจจะใช้แค่เหล็ก RB6 หรือเหล็ก RB6 แต่เป็นเหล็กโลงเล็กด้วยก็มีหรือบางร้านนำซ้ำเนี่ยใช้เป็นเหล็กแค่เหล็ก4มิลเท่านั้นก็จะทำให้ เสาค่าการรับน้ำหนักของเสาเนี่ย น้อยลงตามไปด้วยนะครับอย่างที่2เลยก็คือคุณภาพของคอนกรีตในการตอนที่ผสมเทเนี่ย ได้มาตรฐานหรือว่าผสมอ่อนไปหรือเปล่าก็แล้วแต่ผู้ผลิตด้วยนะครับ มัน บางร้านเนี่ยมันไม่ได้มีมอก.มาคอยควบคุมนะครับก็ใช้วิธีการหล่อขายเองทั่วไปนะครับทีนี้เนี่ยเสาที่มีขายอยู่ทั่วไปนะครับก็จะมีตั้งแต่หน้า4นิ้วนะครับเสาเนี่ยก็คือจะมีรูปหน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับจะมีหน้า4นิ้ว5นิ้ว6นิ้วนะครับโดยทั่วไปส่วนที่จะเป็นหน้าใหญ่กว่านี้อย่างหน้า8นิ้ว ก็คือหน้า20เซนเนี่ย ก็อาจจะต้องสั่งผลิตนะครับสั่งผลิต
ไม่ขนาดเท่าเสาบ้านน่ะเหรอเฮีย
ถูกต้องใช่ก็ขนาดเบอร์เหล็กก็สั่งได้นะครับตามงบประมาณนะครับส่วนตัวนี้วันนี้
วันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์คืออะไรไหนบอกก่อนก่อนจะชำแหละ
ชำแหละให้ดูว่าถ้าเราคือปกติแล้วเนี่ยช่างเนี่ยจะเอาสะดวกก็คือว่าจะชอบซื้อของตามร้าน ใกล้ๆแถวบ้านเพราะว่าของพวกนี้มันมีน้ำหนักและการขนส่งนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าร้านใกล้ๆแถวบ้านเป็นร้านที่มีมาตรฐานในการผลิตเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเสาใช้งานได้แข็งแรงนะครับแข็งแรง 20-30 ปีใช้ได้
เฮียกำลังจะบอกว่าในตลาดเนี่ยมันก็มีผู้ผลิตเสาสำเร็จที่เขาแบบทำกันเป็นแบบได้มาตรฐานอุตสาหกรรมเลยเหรอ
มีใช่มีครับมี
อ๋อเพียงแต่ว่า อีกนิดนึงถ้าเกิดช่างที่เราจ้างมาเนี่ย
ครับ
เขามักจะซื้อของใกล้ๆเพราะว่าปริมาณที่จะต้องซื้อมันไม่ได้เยอะบางทีเป็นสโคปแค่โรงรถอะไรเงี้ย
ครับ ใช่4ต้น6 ต้น8 ต้นครับ
มันใช้ไม่กี่ต้นฉะนั้นนะมัน ซึ่งเราเข้าใจได้นะว่ามันจะต้องไปซื้อแถวหน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอ่ะมันมีความแตกต่างกันระหว่างมาตรฐานผู้ผลิตสองแบบนี้
ครับ ครับ ครับใช่
อ๋องั้นสิ่งที่งั้นวันเนี้ยที่เฮียเมื่อกี้เนี่ยเฮียไปซื้อมา
ซื้อใกล้ๆแถวนี้แหละ
ซื้อใกล้ๆนะ
ครับ
ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูเช็คกันก่อนเดี๋ยวจะมาเช็คก่อนจะทุบเนี่ยเฮีย
ครับ
เราอันไหนบอกขนาดหน้าตัดนี่ยังไง
โอเค ตัวนี้นะครับเป็นเสาขนาด5นิ้วนะครับหรือ 12.5 เซนนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะเสาแบบนี้ก็คือเป็นเสาที่มีตีน footing มาให้แล้วนะครับปกติเนี่ยการทำเนี่ย เราไม่ควรที่จะวางตีน footing นะลงไปบนดินเลยนะครับการทำเนี่ยเราควรจะขุดนะครับแล้วก็ทำฐาน หรือช่างบางคนอาจจะใช้วิธีการเทรัดตีน footing ก็ได้นะครับเพื่อเพราะว่าตีนตัวนี้เขาให้มาเล็กนะครับถ้าเราเห็นเนี่ยขนาดที่อยู่ที่ประมาณ27เซนติเมตรคูณ27เซนติเมตรนะครับไม่ หรือบางร้านก็อาจจะประมาณ30เซนติเมตรคูณ30เซนติเมตรนะครับ ซึ่งมันจะมีขนาดเล็กมากนะครับเล็กมาก ไม่เพียงพอสำหรับการรับน้ำหนักนะครับดังนั้นเนี่ยการทำงานของช่างเนี่ยจำเป็นจะต้อง ทำฐานก่อนนะครับแล้วก็วางตัวนี้ลงไปบนฐาน นะครับ
โอ้ต้องมีฐานอีกเหรอ
ควรจะมีครับควรจะมีนะครับ
เหรอ
ควรจะมีนะครับ
ไม่ เพราะว่ามันเป็นล้นๆเลยเนาะเฮียเนี่ย
ใช่เราวางแล้ว
มัน แล้วมันจะจิกกันยังไง
ก็ คือเราขุดหลุม footing ใช่ไหมฮะเราทำฐานเทฐานให้เรียบร้อยนะครับเราเอาตัวนี้ไปวางหรือช่างบางคนจะใช้วิธีการเขาเรียกว่าเทรัดตีน footing นะครับเทคอนกรีตพร้อมกับวางตัวเสาดิ่งเสาเนี่ยให้ได้เนี่ยพร้อมกันไปเลยก็ได้นะครับ
เหรอ
ครับทีนี้เนี่ย
อย่างนี้ footing ก็ต้องหนาเป็นพิเศษเหรอหรือว่า
ครับก็แล้วแต่ความลึกที่เราขุดเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเราสังเกตฮะมันจะ มีเจาะรูมาให้นะฮะเห็นไหมฮะ
อ๋อ
เจาะรูมาให้เอาไว้เสียบเหล็กทำคานหรือทำพื้นนะครับ
อ๋อมีรูด้วยนะเนี่ยมีรูจริง
ตัวนี้ก็จะอยู่ ใช่ ก็จะอยู่ที่15เซนนะครับหรือตรงเนี้ยเวลาเราเทความหนาพื้นหรือคานเนี่ยก็จะอยู่ที่20เซนติเมตรนะครับ
ๆหมายถึงว่าเฮียกำลังอันเนี้ยคือ อ๋อสองระยะห่างระหว่างรูนี้กับรูนี้คือ
เขามีมาให้4 รูเอาไว้สอดเหล็กทำคานนะครับ
อ๋อฉะนั้นระยะห่างระหว่างรูเท่าไหร่เฮีย
อยู่ที่ประมาณ
เอาระหว่างรูจริงๆเลย
15 อ๋อระหว่างรูก็จะอยู่ที่ ประมาณ5เซนนะครับ
อ่ะแล้วฝั่งเนี้ย
ก็ประมาณ13เซนนะครับ
13แล้วถ้าเกิดว่า แล้วระยะอมปูนไปอีกเท่าไหร่อะ
เราก็อาจจะเทคานอยู่ที่20
อืม
หรือเทพื้นเลยก็ได้บางคนก็เทเป็นพื้นเลยอย่างพื้นโรงรถ
อื
นะครับแล้วก็สังเกตว่าเขาจะมีสำหรับงานก่อนะครับคนที่ก่อก็คือเขาจะมีเหล็กไว้เสียบหนวดกุ้งนะครับเนี่ยครับให้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ
ม มีจุดไว้เสียบเหล็กหนวดกุ้ง
ใช่ ใช่ครับ
อืมเอาก็สำเร็จจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ก็คือว่าเราสามารถสั่งตามความยาวได้อย่างเช่นว่าเราต้องการจะฝังตัวฐานรากไปประมาณ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ รวมพื้นแล้วเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ70เซน นะครับเราสามารถสั่งตัวเนี้ยให้ยาวสัก3.50 เมตรก็ได้นะครับเพื่อให้ได้ตัวอาคารโรงรถเนี่ยหรือตัวบ้านเนี่ยสูง ประมาณ2 เมตรปลายๆนะครับก็ได้ครับ
เอาแล้วอย่างอันเนี้ยสูงเท่าไหร่อะเฮีย
พอดีตัวนี้สั่งมาพอดีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะล้นเอามาพอดีเอามาทดสอบเป็นตัวอย่างนะครับก็สำหรับตัวนี้เขาจะบากหัวมาให้นะครับ
อืม
สำหรับ งานไม้หรืองานเหล็กนะครับเราก็ บากร่องมาให้นะครับเราก็สามารถยึดได้
อ๋อ ก็คือส่วนปลายเนี่ยจะอยู่ด้านบนเพื่อที่จะทำรับกับโครงหลังคา
ใช่ ใช่แต่คือตรงเนี้ยมักจะเป็นจุดที่อ่อนไหวนะครับเพราะว่าโครงหลังคาเนี่ยเมื่อเจอแรงลม มันจะบิดตัวนะครับพอบิดตัวแล้วเนี่ยมันจะบิดตัวเสาเนี่ยแตกจุดที่มักจะแตกก่อนเลยมักจะเป็นจุดพวกนี้แหละครับ นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเหล็กในเนี่ยถึงมีความสำคัญนะครับเพราะว่าเสาเนี่ยต้องรับแรงบิดจากแรงลมแรงหลังคาด้วยนะครับ
แล้วนอกจากเหล็กแล้วก็เป็นปูนที่อมเหล็กด้วย
ใช่แล้วตัวเนื้อคอนกรีตนี้ด้วยนะครับ
อืมเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเฮียถึงซีเรียส
ครับ
กับขนาดเหล็กจำนวนเหล็กแล้วก็คอนกรีต
ใช่ครับ
อืมโอเค
โอเค เหล็ก9โอเคมา โอเค ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ตรงเนี้ย โอเคร้านเนี้ยนะครับใช้เป็นเหล็ก RB9 นะครับ พอเหล็ก RB8 นะครับ
เหล็ก RB8 อันนี้เห็นไหม
เหล็ก RB8 นะครับโอ้โหอันนี้น่าจะสั่งมาพิเศษนะฮะ นะครับเป็นเหล็กโรงใหญ่นะครับ
โอ้ถ้าเหล็กโรงใหญ่เขาจะแต้มนูนๆนี้เลยเหรอ
ใช่
ว้าวดีจัง
นะครับ แต่ก็ จะสังเกตเห็นนะครับเรื่อง ระยะโคลิ่งนะครับเห็นหรือยังฮะ
ไหนไหน
ฝั่งนี้บางนะฮะ
โอ้ไม่ได้ศูนย์
ใช่ครับฝั่งนี้บาง
คือให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือว่าอันเนี้ยมันเป็นเหล็ก
ใช่
ที่
มันเอียงมาฝั่งนี้ทั้งหมดเลย
ฝั่ง เหล็กอะแกนมันเอียงมาฝั่งนี้
เนี่ยสังเกตเห็นเลยครับมันจะเริ่มขึ้นสนิมแล้วฮะมันจะเริ่มดันออกมา
โอ้ใช่
เนี่ยครับพลิกอีกด้านหนึ่ง
เฮ้ย สนิมมันล้นออกมาจากในเนื้อเลยเหรอเฮีย
เนี่ยใช่ครับ
เนี่ย
เนี่ยครับ
เสียสีเหลืองรอบ
เห็นหรือยังฮะมันจะเริ่มแตกเป็นริ้วเป็นริ้ว เพราะว่าระยะ covering ไม่ได้
อ๋อ
นะครับระยะ covering ไม่ได้
เดี๋ยวนะเนี่ย มานี้เลยนี่เลยเนี่ย เฮ้ยสนิมออกมาจากคอนกรีตเลยอะ
ครับระยะ covering ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยมันสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลอธิบายได้เสมอที่มีเนื้อปูนตรงเนี้ยพอทุบออกมาเนี่ยดูดิเหล็กกับเสาอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองแต่ดูฝั่งเนี้ย
ครับ
เหล็กนะอันนี้ขอบเสานะเนื้อปูนนะ
หนาใช่ อยู่ที่4 เซน
โอเคอย่างเงี้ยเหล็กเขาโรงใหญ่ก็จริงคือดีแต่วิธีการผลิตขั้นตอนการผลิตมันทำให้ชิ้นงานออกมาเป็นแบบเนี้ย
ครับ นี่นะครับใช้เป็นเหล็กปอก4 มิลนะครับ เหล็กปอก4 มิล เหล็กปอก4 มิล5 มิล นะครับ4 มิลเหล็กปอก4 มิลนะครับ แล้วก็ระยะปลอกเนี่ยค่อนข้างห่างนะครับ อยู่ที่25 เซน นะครับระยะปลอกอยู่ที่25 เซน
ห่างไปเนาะ
ค่อนข้างห่างก็คือจริงๆพวกนี้นะครับถ้าเราต้องการที่จะใช้เนี่ยเราต้องการความแข็งแรงเนี่ยพวกนี้เราต้องเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำจริงๆแล้วเนี่ยตัวเหล็กเนี่ยนะครับจะต้องเป็น เหล็ก RB9 ขึ้นไปหรือถ้าใครมีงบนะครับ สั่งผลิตเป็นเหล็ก RB เหล็ก DB10 เหล็กข้ออ้อยเบอร์10หรือเหล็กข้ออ้อยเบอร์12ก็ได้นะครับ แล้วก็ ลดระยะปลอกลงมาให้ถี่กว่านี้นะครับเป็น S20 ก็ได้
ไม่เรื่องจริงมันสั่งผลิตได้เหรอเฮียมถ้าไปซื้อร้านหน้าปากซอยอ่ะ
มันคือจริงๆเบอร์เหล็กมันต้องสั่งผลิตครับแต่ว่ามาตรฐานในการผลิตเนี่ยของแต่ละโรงงานเนี่ย ถ้าได้มาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมเขาก็จะมีลักไก่อย่างเงี้ยครับเรื่อยๆเนี่ยอย่างครับอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย ไม่แล้วผู้บริโภคเขาจะไปอะไรยังไงอะเขาไม่ได้มานั่งทุบอย่างเฮียหรอก
ก็ทุบโชว์นี่คือทุบให้เห็นเลย ว่า ทำไมมันถึงอายุการใช้งานมันถึงสั้นนะครับแล้วมันเหมาะที่จะใช้สำหรับอาคารที่มันไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ
ใช่แต่มันใช้ได้แหละเอาจริง
มันใช้ได้ครับ
สรุปการทดลองหน่อยเฉพาะต้นนี้นะเฉพาะต้นนี้ไม่ได้เหมารวมเสาสำเร็จทุกต้นนะ
ครับ ครับ ครับทุกอย่างมันก็ตามราคานะครับก็อย่างต้นเนี้ย เป็นหน้า5นิ้วนะครับอยู่ที่ หน้า5นิ้วนะครับ ข้างในเป็นเหล็ก RB8 นะครับเหล็ก RB8 หรือเหล็กเส้นกลมเบอร์8นะครับ ราคาอยู่ที่เมตรละ160 บาทบวกลบนะครับบวกลบนิดหน่อยดังนั้นเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยประมาณ400กว่าบาทนะครับ400กว่าบาทเกือบ500การทำงานที่มันรวดเร็วขึ้นนะครับสำหรับงานที่ไม่ได้ซีเรียสเนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอาไปทำบ้านนะครับ แล้ว ต้องการที่ให้มันจะอยู่คงทนเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับอายุการใช้งานมันจะสั้นนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับเสาพวกนี้เนี่ยถ้าเราต้องการความรวดเร็วนะครับต้องการทำบ้าน ให้มีความคงทนแข็งแรงด้วยเนี่ย อาจจะต้องสั่ง ให้เขาผลิตเนี่ยเหล็กแกนในเนี่ย เป็นเบอร์ใหญ่กว่านี้นะครับควรจะเป็นเหล็กข้ออ้อยเบอร์10หรือเหล็กข้ออ้อยเบอร์12ก็ได้นะครับ แล้วก็ ดูร้านที่ มีมาตรฐานการผลิตที่ดีหน่อยนะครับอาจจะเป็นโรงงานที่ผลิตที่ดูแล้วมีมาตรฐานดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับมันมีผลหมดเพราะว่าถ้าระยะ covering เหล็กไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ยพอเหล็กเกิดการบิดตัวจากแรงโครงหลังคาเนี่ยที่มันบิดตัวเนี่ยมันก็จะดันเหล็กนะครับข้างในมันก็จะไปดันให้คอนกรีตแตก พอคอนกรีตแตกปุ๊บเนี่ย เวลาเจอหน้าฝนนะครับ ฝนน้ำเนี่ยก็สามารถเข้าไปกัดกร่อนตัวเหล็กแกนที่อยู่ข้างในได้เจอหน้าร้อนนะครับความร้อนเนี่ยมันก็ จะช่วย กัดกร่อนเข้าไปอีกนะครับเหล็กมันก็จะผุนะครับและเสาก็จะขาดได้ดังนั้นอายุการใช้งานมันจะสั้นนะครับถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ดูเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าร้านที่ผลิตได้มาตรฐานเนี่ย20-30 ปีอยู่ได้ครับแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ